สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกๆ คนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเอค่ะ ในวิชาดนตรีนาฏศิลป์กันอีกเช่นเคย วันนี้อาจจะดูแปลกตาไปสักนิดนึงนะคะ คุณครูเอแต่งชุดไทยนะคะ จะได้เหมาะสมกับการเรียนรู้ของเราในวันนี้นั่นเองค่ะสำหรับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เด็กๆ ได้ทบทวนไปแล้ว เรื่องของนาฏยศัพท์และภาษาท่ารำ นาฏยศัพท์และภาษาท่ารำมีอะไรบ้างจำกันได้หรือเปล่าคะหวังว่าเด็กๆ ทุกคนน่าจะยังจำกันได้นะคะ แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูเอได้ให้เด็กๆ ทำแบบทดสอบไปแล้วด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาทำแบบทดสอบกันอีกนะคะ เป็นแบบทดสอบที่เด็กๆ ทุกคนจะต้องกากบาทค่ะ กากบาททับตัวอักษรนะคะ กากบาททับตัวอักษรในคำตอบที่เด็กๆ คิดว่าถูกต้องที่สุดนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูเอจะพาเด็กๆ ทำ คุณครูเอจะอ่านให้เด็กๆ ฟังนะคะ แล้วเด็กๆ ก็ค่อยๆ ทำนะคะ ถ้าเกิดใครทำไม่ทัน สามารถกรอคลิปวิดีโอกลับมาฟังใหม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบในหน้าที่ 75 และ 76 พร้อมๆ กันเลยค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ข้อใดคือนาฏยศัพท์ทั้งหมด กอไก่ จีบ เธอ ขอไข่ ฉัน ตั้งวง คอควาย จีบ ตั้งวง เลือกกากบาทคำตอบที่นักเรียนคิดว่าถูกต้องเพียงหนึ่งคำตอบเท่านั้นนะคะ ข้อ 2 ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยข้อใดที่แทนความหมายว่า ฉัน กอไก่ จีบหงายมือซ้ายชี้ที่อก ขอไข่ ประสานมือที่หน้าอก คอควาย จีบหงายแล้วม้วนมือคว่ำลง ข้อ 3 ประสานมือที่หน้าอก หมายถึงภาษาท่ารำทางนาฏศิลป์ไทยในข้อใด กอไก่ ท่าไป ขอไข่ ท่ารัก คอควาย ท่าฉัน ต่อกันในข้อที่ 4 เลยนะคะ ข้อใดหมายถึงภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย กอไก่ การแสดงท่ารำอย่างมีรูปแบบ ขอไข่ การแสดงท่ารำตามจินตนาการ คอควาย การแสดงท่ารำที่ไม่มีแบบแผน ข้อ 5 ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยมีประโยชน์อย่างไร กอไก่ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ขอไข่ ช่วยให้ผู้อื่นสนุกสนานเพลิดเพลิน คอควาย ช่วยให้ผู้อื่นเข้าใจโดยที่เราไม่ต้องพูด เปิดหนังสือหน้าถัดไปค่ะ ในหน้าที่ 76 เรามาต่อในข้อที่ 6 เลยนะคะ ข้อ 6 จากภาพเป็นการแสดงท่าอะไร กอไก่ ท่าจีบคว่ำ ขอไข่ ท่าตั้งวงล่าง คอควาย ท่าสะบัดมือ ให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วตอบคำถามได้เลยค่ะ ข้อ 7 การตั้งวงบนของตัวพระและตัวนาง มีสิ่งใดแตกต่างกัน กอไก่ ลักษณะของนิ้ว ขอไข่ การหักข้อมือ คอควาย ระดับความสูงของการตั้งวง ข้อ 8 ภาพใดเป็นภาพตั้งวงล่างของตัวนาง ดูรูปภาพนะคะ แล้วเลือกกากบาท รูปภาพที่ถูกต้องเลยค่ะ ข้อ 9 ท่ารำที่สวยงามมีลักษณะอย่างไร กอไก่ คล่องแคล่วว่องไว ขอไข่ เข้มแข็ง รวดเร็ว คอควาย อ่อนช้อย ถูกต้อง และข้อที่ 10 ค่ะ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย ใช้ในโอกาสใดบ้าง กอไก่ เล่นกีฬา ขอไข่ แสดงนาฏศิลป์ คอควาย ออกกำลังกาย จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัด 10 ข้อสำหรับนักเรียนคนใดที่ทำไม่ทันนะคะ สามารถกรอคลิปวิดีโอกลับไปฟังคุณครูเออ่านโจทย์ให้ฟังอีกหนึ่งรอบได้นะคะ ใครทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งครูเอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ